อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนนะฮะ ก็อยู่เลี้ยงวัว นี่ นี่นะครับ ที่ผมมัดไว้หนึ่งสองสาม ดูที่มัดไว้นะฮะ ก็ มันก็พวกนี้ก็จะจะกินอยู่บริเวณบริเวณทุ่งนานี้นะ เนี่ย ดูนี่ฮะ ผมเรียกมามันก็มาเลย ใจก็อยากจะปล่อยทั้งหมดแหละ คือ อู้ปล่อยทั้งหมดไม่ได้ครับ มันพากินมั่วซั่วเลย นี่ มันจะเดินไกลในตัวนั้นจะเดินไกล กับตัวนั้น มันจะเดินไปด้วยกัน แต่ถ้าตัวนี้กับ พวกนู้นมันจะเดินด้วยกันครับ เลยไม่ค่อยอยากจะปล่อยมัน แต่ถ้าไม่ ไม่ปล่อยมันนะดู เดินกิน เดินกินอะไรของมันลูก เมื่อวัวนี่ <laughs> ผูกให้กินก็ไม่อยากจะกินดูนะ แต่ถ้าได้ปล่อยนะวู เดินกินกินนี่เต็มเต็มทุ่งนาแหละ ตรงนั้นทีตรงนี้ที นู่ เดินยังไงให้มันพันตัวเองดู ดูมันเดิน โอ้ไอ้วัว อืมเอาแต่ความ ฉลาดฉลาดนี่ไว้กับตัวเองทั้งหมดเลยวัวหานี่ ลูกวัว ปล่อยให้มันไปกินกัน กินน้ำ ก็ทีนี้ก็จะปล่อยเลย เมื่อกี้ก็ มาจาก สังขะไป ใช้สิทธิ์ อยู่ที่สังขะครับเลยเพิ่งกลับมา ก็จะให้ น้ำวัว งานก็ยังไม่มีทำครับก็เห็น ก็ขอบคุณพี่เล็กนะครับพี่เล็ก พี่จิตนะฮะแกโทรมาว่ามีงาน ให้วิ่ง อยู่แถวไหนบ่น่าจะระยองแหละเขาว่าแถวระยองไม่ระยองก็ อ่า อยุธยา ที่ยังนึกถึงผมนะครับช่วงผมเอ่อว่างงาน แกบอกว่าจะให้ไปขับ รถ แต่ว่าเท่าแกออก ออกรถ กำลังจะออกรถมาใหม่ ยูดีน่าจะสามร้อยเจ็ด แล้วมั้ง ก็ต้องต้องขอขอบพระคุณ ทางเท่าแกเท่าแกอ่าพี่เล็กด้วยเห็นแกว่าเป็น เอฟ ซี ผมนะฮะ การพูดพูดจาก็ไม่ค่อยเก่งเท่าใดครับน่าจะ มันมันจะพูดตก ก็ได้บอกแกว่าขอไปทำช่วงหลังปีใหม่นะฮะก็ ถ้าถ้าให้ผมไปตอนนี้ปั๊บ เดี๋ยวปีใหม่ ผมก็ต้องกลับบ้านนะฮะไม่ใช่ <laughs> ไม่กลับ จะกลับบ้านครับก็เลยไปหลังปีใหม่ดีกว่า มัน ทำอะไรให้มันเสร็จสับ ก่อน ถ้าเสร็จปุ๊บเออไอ้นั้น ค่อยว่ากันครับ จะไปไม่ไป ก็จะไปอยู่ แต่ ไม่รู้ว่าวิ่งวิ่ง วิ่งยังไง เห็นแกบอกว่าวิ่งเท เทตามหมู่บ้านนะ นู่ มัวแต่ความครับ ลืมจับเชือกวัว ลงไปกินน้ำแล้ว กินน้ำก่อน ไอ้ตัวนู้นน่ะเดิน เดินไปไหนบ่ นู่ดูมันเดิน เดินตามอีกตัวหนึ่งอะ ไม่มันไม่หากินน้ำที่ดีๆ นี่ทางลงกินน้ำก็มีนี่ ไอ้ตัวนี้เจ็บขาตรงไหนล็อกนี่ เดินมันเจ็บขา ไอ้เจ็บขาตรงไหนวะ นี่ อันนี้เป็นวัวแม่ผม นี่วัวของผม ยะ แม่ลูกเขา เดินตามกันแล้วเนาะ นู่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  นู่ของเองนู่ โอ้ นู่ขึ้นไม่ได้นู่นู่ นู่ นู่ นู่เออ ที่ดีๆมีให้กินไม่อยากจะกิน มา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  จะปล่อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเอาช่วงประมาณ ห้าโมง ปล่อยให้เขาเดินกินก่อน อืม ไปแล้ว พากันเดินไปกินที่ไหนบ่เนาะ เนาะเนาะ เนาะ โอ้ดูมันมาเดินกินอยู่แถวนี้เอง อู้หญ้า หญ้าอย่างสวยงามครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะไล่ไปทางนู้นก่อน ตรงนี้ไว้ให้เขาอัดฟางก่อน เดี๋ยวเขาว่าเราได้นะฮะ อืม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  อ่ะเดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ